ท่านพี่น้อง ที่ศรัทธามั่น และรักยิ่งในอัลลอฮ์ จงยำเกรงต่อ อัลลอฮ์ตะอาลา และจงรักษาการงาน ที่ดี ไว้กับตัวเรา สม่ำเสมอและยั่งยืน ท่านพี่น้องครับ แท้จริงการรักษาการงานที่ดี ไว้ตลอดเวลานั้น เป็นพระประสงค์ของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีต่อบ่าวของพระองค์ และพระองค์ยังสั่งใช้ ให้บรรดารอซูล บรรดา อัมบิยะห์ทั้งหลายนั้น ได้เรียกร้อง ให้ประชาชาติบนโลกใบนี้ ด้วยกับ การรักษา การงานที่ดี ไว้ตลอดชีวิต ดังที่เราได้สั่งเสียกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าบุตรร็อบบะกะฮัตตายะติยะกัลยะกีน จงเคารพภักดี ต่อผู้เป็นเจ้าของเจ้า จนกว่า ความจริงนั้น จะมาถึงเจ้า ก็หมายถึงความตายนั่นเอง และท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามยังได้กล่าวไว้ว่า วะเอาซอนิบิสศอลาติวะซะกาติมาดุมตุฮัยยา และทรงสั่งเสียฉัน ด้วยกับการนมาซ ด้วยกับซะกาต ตราบใดที่ฉันนั้นยังมีชีวิตอยู่ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้บอกให้เราถึง คุณลักษณะของชาวสวรรค์ ซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า อัตตาอิบูนัลอาบิดูนัลฮาบิดูนัลซาอิฮูนัลรอกิอูนัลซาญิดูน คนที่ ลุกกระโทษกับนี้กับตัว บรรดาผู้ซึ่ง อิบาดะห์ต่อพระองค์ ผู้ซึ่ง สรรเสริญต่อพระองค์ ผู้ที่ ทุ่มเทในการเดินทาง เพื่อ ศึกษาหาความรู้ ในหนทางของพระองค์ บรรดาผู้ที่ ทำรุกูห์ และสุญูด อัลอามิรูนบิลมะรูฟีวันนาฮูนอานิลมุนกะริ บรรดาผู้ซึ่ง กำชัด ในการที่ จะกระทำความดี และยับยั้งห้ามปราม ละเว้นจากสิ่งที่ชั่วร้าย วัลฮาฟิซูนะลิฮุดูดิลลาห์ และบรรดาผู้ซึ่ง พวกเขานั้น รักษาไว้ซึ่งขอบเขต ของอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ วะบัชชิริลมุมินีน จงแจ้งข่าวดีให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ก็คือข่าว ของการที่จะได้รับญันนะห์ของอัลลอฮ์นั่นเอง ท่านพี่น้องครับ คุณลักษณะทั้งหมด ของผู้คนที่ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ ให้กับพวกเราใน พระคัมภีร์คัมภีร์อัลกุรอานนั้น คือเป็นคุณลักษณะของ ผู้คนที่รักษาการงาน ดังที่กล่าวมานี้ ตลอดชีวิตของพวกเขา ท่านอิหม่าม ฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้กล่าวไว้ บอกว่าอัลอาบิดูนะ กอละ อาบดุลลอฮะฟี อาฮายีนิฮิมกุลลิฮา พวกเขา อิบาดะห์เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์นั้น ตลอดชีวิตของพวกเขา อัมมาวัลลอฮิมาฮุวะบิชะฮรินเอาชะไรนี เอาซะนะตินเอาซะนะเตน มันไม่ได้หมายถึง ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มันไม่ได้หมายถึงว่า หนึ่งเดือนหรือสองเดือน หนึ่งปีหรือสองปี วะลากินกะมากอลัลอับดุสซอละห์ แต่มันจะต้องเป็นไปดังที่บ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ ว่าเอาซอนิบิสซอลาติวะซะกาติมาดุมตุฮัยยา พระองค์ทรงสั่งเสียฉัน ด้วยกับการนมาซ ด้วยกับซะกาต ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ท่านพี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้ว่าอัลอามาลุ บิลคาวาตีน ผลของการงานทั้งหมดนั้นเนี่ย ผลลัพธ์นั้น เมื่อมันสิ้นสุดหรือจบลง รอวาฮุลบุคอรี ท่านพี่น้องครับ ที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวไว้เช่นนี้ บรรดาอุลามะได้สร้างความเข้าใจไว้กับพวกเราว่า แท้จริงแล้วความสุขของบ่าวคนหนึ่ง หรือความยากลำบากที่เขาจะได้รับนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับ การงานสุดท้ายในชีวิตของเขา ใครก็ตาม ที่การงานสุดท้าย ของเขานั้นเป็นก่อนการงานของชาวสวรรค์ เขาก็จะได้เข้าสู่สวรรค์ ใครก็ตาม การงานสุดท้ายของเขาหรือในชีวิตของเขานั้น ด้วยกับการงานของชาวนรก เขาก็จะได้เข้านรก ด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ตรัสสำทับให้กับพวกเราว่า อินนัลรอจุละลิยะมะลุซะมะนะตอวีละบิอามัลิอะฮลิญันนะฮ์ ซุมมายุกตะมุละฮูอามาละฮูบิอามัลิอะฮลินนาร์ แน่นอนชายคนหนึ่ง เขาทำงาน ที่เป็นการงานของชาวสวรรค์มา เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แต่เขาจบ ชีวิตการงานของเขานั้นเนี่ย ด้วยกับการงานของชาวนรก วะอินนัรรจุลาลิยะมะลุซะมานะ ซะมานะตอวีละบิอามัลิอะฮลินนาร์ ซุมมายักตะมุละฮูอามาละฮูบิอามัลิอะฮลิลญันนะห์ และชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้น ทำการงานของชาวนรกมา เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน แต่เขาจบการงานของเขา ด้วยกับการงานของชาวสวรรค์ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย มนุษย์เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เราไม่รู้ว่าชีวิตเรานั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และที่ใด การที่เราจะต้องรักษาการงานที่ดีไว้กับตัวเรา ตลอดเวลานั้น จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้การงานสุดท้ายของเรานั้น ได้สิ้นสุดหรือจบลงด้วยกับการงานที่ดี เพื่อที่เรานั้น จะได้รับอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เดินเข้าประตูสู่สวรรค์ ฉะนั้น ท่านพี่น้องทั้งหลาย การที่เรานั้นจะต้องรักษา ตลอดเวลาถึงการงานที่ดีของเรา ไม่ว่าในเรื่องของอะกีดะห์อีหม่านของเราเอง ในเรื่องอิบาดะห์ต่างๆของเรา ในเรื่องที่เรานั้น มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม ในการที่เราจะต้อง รักษาขอบเขตในสิ่งที่ฮาลาลและฮารอม สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตมุมินคนหนึ่งถ้าปรารถนาที่อยากจะเป็นชาวสวรรค์ ท่านพี่น้องครับ การงานที่ดีที่เราจะต้องรักษาไว้ตลอดเวลานั้น มันจะมีประโยชน์อย่างมากมายต่อชีวิตของเรา ประการแรก ชีวิตของเราจะสิ้นสุดลงจบลงด้วยกับการงานที่ดี ถ้าเรานั้น รักษาระดับการงานที่ดีให้กับตัวเราตลอดเวลา ประการที่สอง เราจะได้รับความสำเร็จ ด้วยการได้รับ ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าอินนะฮับบัลอามัลิอิลัลลอฮิ อัตวะมุฮูวะอินอักวะอินกัลละ มุตตะฟะกุนอะลัย ซึ่งหะดีษนี้ถูกบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าการงานที่ เป็นที่รักยิ่งหน้าที่อัลลอฮ์ มากที่สุดนั้น คือการงานที่เราปฏิบัติ สม่ำเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการงานที่เล็กน้อยก็ตาม ประการที่สาม การที่เรารักษาการงานที่ดีนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ยืนยันเป็นเครื่องหมาย บ่งบอกว่า เรานั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ที่เรานั้น จะเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ พระท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิน ค็อยรอน อิสตะมะละฮู ฟะกีละกัยฟะยัสตะมิลุฮูยารอซูลุลลอฮ์ กอลายุวัฟฟิกุฮูบิอัมริศศอลิฮินกับลัลเมาต์ รอวาฮุตติรมิซี วะซะฮาฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า เมื่ออัลลอฮ์ปรารถนาให้บ่าวคนหนึ่ง ที่จะได้รับคุณความดีนั้น อัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นเนี่ย ได้ประกอบการงานที่ดี มีคนถามรอซูลุลลอฮ์บอกว่า เขาจะประกอบการงานที่ดี อย่างไร โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่ายูวัฟฟิกุบิอามัลิศอลิฮินกับลัลเมาต์ เขาจะประสบความสำเร็จด้วยกับการงานที่ดี ก่อนที่ชีวิตของเขานั้นจะสิ้นสุดหรือจบลง คือก่อนที่จะตายนั้นเนี่ย เขาจะอยู่ด้วยกับการงานที่ดี ประการที่สี่ท่านพี่น้อง คนที่รักษาไว้ถึงการงานที่ดีตลอดเวลานั้นเนี่ย เขาจะมีสภาพที่ดี ที่จะฟื้นคืนชีพมาในวันกิยามะห์ หลังจากที่ ตายลง ดังที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่ายุบอาซูกุลลุอับดินอาลามามาตะอะลัยฮิรอมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า บ่าวทุกๆคนนั้น จะฟื้นคืนชีพมา ด้วยกับ สิ่งเขาสิ่งที่เขาได้ตายลง ก่อนหมายถึงการงานที่เขาประกอบ ที่เขาแสวงหา แล้วก็เขาได้จบชีวิตลง ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ไอ้สภาพการเหล่านี้เนี่ย มันเป็นสภาพการที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากเรานั้นไม่เฝ้าระวังในการรักษาการงานที่ดี เพราะว่า อัลเลาะห์ได้ตรัสว่าการลงโทษของอัลเลาะห์หรือความตายเนี่ย มันอาจจะเกิด ได้อย่างฉับพลัน อัลเลาะห์บอกกุรอานว่าบักตะตัน วะอันตุมลาตัชอุรุน เกิดขึ้นได้ฉับพลันโดยที่พวกเจ้านั้นไม่ทันระวังหรือรู้สึก ฉะนั้นการที่เราจะต้องระวังรักษาการงานที่ดีนั้น มันเป็นสิ่งที่จำเป็น ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการที่เราจะรักษาการงานที่ดีไว้ให้กับตนเองนั้น เราจะต้องขอดุอา ต่ออัลลอฮ์ เราจะต้องมอบหมายตัวเราเองนั้นต่ออัลลอฮ์ อันนี้คนคนที่จะขอดุอาจากอัลลอฮ์ จะมอบหมายตนเองต่ออัลลอฮ์นั้น เราก็ต้อง ทำให้ตัวเราเองนั้นมั่นคงในการงาน ดุอานั้นถึงจะมุสตะญาบ ถึงจะถูกตอบรับ เราจะต้องต่อสู้กับตนเอง เราจะต้องมีความอดทน ต่อสิ่งแวดล้อมสภาพการที่ เราต้องเผชิญ เราย่อมรู้ดีว่า ชัยฏอนนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมัน สังคมเองนั้นบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นใจเรา ฉะนั้นจะต้องอาศัยการทุ่มเทและความอดทน ท่านพี่น้องครับ ในขณะเดียวกันนี่เราจะต้อง ยึดมั่น รักษา การงานของเรานั้น ด้วยบทบัญญัติหรือชะรีอะห์ ที่เป็นขอบเขตที่อัลลอฮ์นั้นกำหนด อัลลอฮ์ได้ส่งพระมหาอัลกุรอาน มาเป็นแม่บท ในการดำเนินชีวิต ได้ทรง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัมบิยะห์ทั้งหลายนั้น มาปฏิบัติเป็นเยี่ยงอย่าง และนำพาผู้คน ไปถึงสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางกฎเกณฑ์วางระเบียบ ที่ให้มนุษย์นั้นดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย การยึดมั่นในหลักการอิสลามของเรานั้น เราจะต้องไม่หย่อนยาน จะต้องไม่สุดโต่งเกินเลย ต้องอยู่ในขอบเขต ที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติ เพราะอิสลามนั้น เราไม่ได้คิดขึ้นเองได้ หรือกลุ่มชนใดก็ตามมีอำนาจสิทธิ์ขาดในคำสอนของอิสลาม แต่คำสอนอิสลามนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้ที่กำหนด โดยวะฮี มายังบรรดารอซูลอัมบิยะห์ เพื่อนำมาบอกกล่าวเชิญชวน ทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งยุคสุดท้ายคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับ การที่เราจะรักษาการงานที่ดีของเราไว้อยู่กับตัวนั้นเนี่ย เราผ่านชีวิตมาในชะรอมฎอนกะรีม เรานั้น ได้ใส่ใจอย่างยิ่งในชะรอมฎอน ต่อการรักษาอิบาดะห์ ต่อการทำความดีต่างๆในชะรอมฎอน เพื่อเราต้องการจะได้รับรางวัลสูงสุด ที่เพิ่มพูนขึ้นในชะรอมฎอน ในขณะเดียวกันเนี่ย นอกรอมฎอน ถึงบรรยากาศมันไม่เป็นใจก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นฟัรดูเป็นวาญิบนั้น เราไม่อาจจะละเลยได้เลย ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเฝ้าพยายามที่จะผลักดันตนเองเนี่ย ให้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนนะ สิ่งที่เป็นนะฟิลหรือนาวาฟิลต่างๆ ไม่ว่าการนมาซตะฮัจญุด ค้างคาวก็ยังดี เพราะเวลานั้น ท่านสามารถปลิกตัวเองไปอ้อนวอนต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านสามารถที่จะขออิสติฆฟาร์จากอัลลอฮ์ได้ มีหะดีษยืนยันว่าอัลลอฮ์จะตอบรับอย่างแน่นอน ท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของสังคมนั้น ในครอบครัว เรามีลูก มีพ่อแม่ มีสามีมีภรรยาที่เราจะต้องเอาใจใส่ หรือคนที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ เราก็ต้องรับผิดชอบ ในส่วนคนที่เป็นเพื่อนบ้าน อิสลามก็ได้ให้ความสำคัญ อิสลามได้ให้ความสำคัญแม้กระทั่ง บอกว่าการที่ ท่านกำจัด สิ่งที่เป็นอันตรายออกจากท้องถนน เท่ากับการอีหม่าน เพราะรอซูลุลลอฮ์ว่าอีหม่านสูงสุดนั้นการที่เราปฏิญาณว่าอัชฮะดุอัลลาอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ น้อยสุดนั้น คือการที่เราเก็บขยะเก็บสิ่งเป็นอุปสรรคต่างๆที่อยู่บนท้องถนนนั้น นั้นอิสลามนั้นให้ความรัก การรักษาในเรื่องของ ของความสะอาด ท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าอันนะซาฟะ มินัลอีมานความสะอาดนั้น มาจากการศรัทธา ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเรานั้นเนี่ย เป็นมุสลิมเป็นมุมินที่แท้จริง ดังที่อัลลอฮฺได้เชิญชวนกับพวกเรา ดังที่รอซูลุลลอฮ์ได้เรียกร้องให้เราในการที่จะรักษาคุณความดีนั้น เราจะต้องรักษาไว้อย่างเสมอเสมอ แม้กระทั่งความละอายใจ นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการอีมาน ฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่า เยมันอินชีตะ นะ บอกว่าจงทำนะตามที่ท่านต้องการ อินลัมตัสตะฮีถ้าท่านไม่มีความละอายใจ นะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามท่านพี่น้องเราจะต้องมีความละอายใจตลอดเวลา ว่าเราเป็นมนุษย์ เราได้ชื่อว่าเป็นมุมินเป็นมุสลิมนั้นเราได้นำพาคำสอน ที่เป็นอิสลามที่แท้จริงนั้น ให้มาอยู่กับตัวเราตลอดเวลาหรือไม่ ขอให้ขอดุอาจากอัลเลาะห์ให้เราทุกคนนั้นได้ประสบความสำเร็จ ในการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้และให้การงานของเราตลอดเวลานั้นเป็นสิ่งที่ดีอยู่กับตัวเราจนวาระสุดท้ายของชีวิต อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมิกุลลิซัม วัสตัฆฟิรูอินนะฮุลกอฟูรเราะฮีม